โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผม CBstudio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิดแพ็คทีมชาติโปรตุเกสนะครับ อยากได้คริสเตียโนโรนัลโด แล้วก็รูเบน ดิอาส โรนัลโด รูเบน บรูโน่ เฟอร์นันเดส แล้วก็รูเบน ดิอาส เจ้าหนุ่มวัยยี่สิบสองปีคนนี้ ไปครับ ไปเริ่มกันที่ครั้งแรก พื้นหลังสวยมาก โรนัลโดแน่นอน นี่ ถูกด้วย ตัวแรกก็มาเลย โหดจัดรัสเซีย เวลเริ่มต้นก็เก้าสิบเจ็ดเลยนะ เยอะกว่าบางตัวอีก นี่ครับพลังเข้าคร่าว นี่ขนาดยังไม่อัพเวลตันนะเนี่ย เขียวเผือกเลย มันมีแต่แดงเผือกไม่ใช่เหรอ มีเขียวเผือกด้วยไปครับ รอบที่สองบรูโน่ไป รูเบนดิอาสไป สักตัว รูเบน เอ้ย ไม่ใช่สิ ใครเนี่ย โอ้โห บรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ จำเลย ที่จริงแพ็คนี้ก็ผิดคาดไปนะครับ ผมคิดว่าเจ้าฟิลิกจะมา สุดท้าย <laughs> เปเป้มาแทนนะครับ เปเป้ปอประมุข โอเค ได้บรูโน่ เฟอร์นันด์มาแล้ว ต่อไปก็รูเบน ดิอาส ไปครับ รูเบน ดิอาส รูเบน ดิอาส ไป รูเบน ดิอาส พามพามจบแล้ว ลุยปาปิซิโอครับ ไม่เป็นไร โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Let's go.